ไหว้พระในวันที่บอส บ่สบายพะนะ เมียมาทำท่าบ่สบายคือได้บู เมียมาทำท่าบ่สบายโอ้ ไปแล้วขึ้นรถแล้ว หาเมียแล้ว เศร้าไข่ได้ไว้เด้อ ขึ้นรถแล้ว อัน เมียมาแล้วจะไข่แตกหรือไข่แตกแล้วเมียจังมา พระจวง ถามอีจวงก่อน เมียมาแล้วจะไข่แตกหรือไข่แตกแล้วเมียจังมา ฮะ
ฮะ
เมียมาแล้วจะไข่แตกหรือว่าไข่แตกแล้วเมียจังมา
เมียมา
เมียมาจะไข่ ว่าแม่นไข่ก่อนเมียมาอันบ่
เอาละว่าใครจะมาที่ยี่สิบ
บ่ ไข่เท่านี้เท่าไหร่ก่อน
บอกแล้วว่าใครแต่
กูคือไม่เห็นออกอากาศจักบ่เอาอาการบ่ออก
ใครใครตะโดด ใครตะโดดแล้ว
เอาคือไม่เห็นออกอาการจักเทีย ก็คือคือแบบคือจังบ่เป็นมาหยัง
เพื่อนอันเมื่อวานบอกอันเล่าอัน
บัดบัดเมียมาอาการออกเลยบ่โอ้ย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 เนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เตยล่า สวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านแล้วนะครับ
ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งว่ามื้ออื่นสิไข้บ่
ใครที่เข้ามาแล้วนะ
เมียเมื่อมื้ออื่นสิไข้บ่
กราบขอบพระคุณหลาย
สรุปว่า
ๆค่ะ ที่ช่วยกันสนับสนุนเพจนะครับ
โอ้ยหยัง
ช่วยกันเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้เราทำการแสดง
เอาของส่งแล้วนะคะ วันสุดท้ายค่ะ วันที่ห้าแล้วค่ะ อ่า